ทักทายสบายดีพี่น้อง FC เมิดສູ່ຜູ້ສູ່คน มื้อนี้สามีก็สิพาทุกคนมาเบิ่งเฮาเฮ็ดเมนูต้มปลากินแลงอีกแล้วพี่น้องเนาะ มื้อนี้แม่นพ่อเฮาได้ปลาไนใหญ่มาพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งกันนะพี่น้องนะ น้องชายมีเฮากำลังโค่อยู่เนาะ และนี่ก็คือปลาไนคำของเฮาพี่น้องเนาะ สีส้มๆ แดงๆ นะ โตใหญ่เติบ น้องชายมีเฮาเป็นคนโค่มื้อนี้เนาะ เพิ่นก็จัดการเซาะเกล็ดไส้ออกเรียบร้อยพี่น้อง มีไข่นำนะทุกคนนะ ปลาแม่ไข่เนาะ วันนี้ก็ทำการเสียดเป็นตอนใหญ่นะพี่น้อง ตอนนี้แม่นเฮากำลังนึ่งข้าวพี่น้อง มื้อนี้นึ่งข้าวค่ำเนาะ กินข้าวฮ้อนๆ มื้อนี้นะ กำลังอายคือจะสุกเด้อพี่น้อง เดี๋ยวเฒ่าแล้วเนาะ มื้อนี้แม่นเฮานึ่งข้าวใส่เตานะ อันนี้เป็นผักพี่น้องเนาะ ผักหอมแล้วก็ผักโบ้แล้วก็ผัก ข้าวเฮาสุกเรียบร้อยพี่น้องเนาะ สองติ๊บบักใหญ่ แต่ก็ค้างหม้อต้มเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย พ่อเฮาเสิร์ฟอันผักเต็มหม้อเลยนะ แล้วก็หามดส้มมาเสิร์ฟพี่น้องเนาะ มื้อนี้ส้มของเฮา
โอ้ย ส้มไม่พอแล้วหน่อย
หม้อกำลังเดือดพี่น้องเอ้ย หม้อฮ้อนแล้วก็เสิร์ฟปลาลงไปพี่น้องนี่ เอาโหลงก่อน ปลากะตอนใหญ่ๆ น้องชายมีเฮาก็นำกินขึ้นเนาะ เฮิดนะมันกินน้ำอู
ต้มเลย ต้องมันต้มส้ม ต้มเยอะให้ส้ม
หมด
มีชุกยาจังได๋เด้อ
สุกแล้วก็ปลงลงมาตักไปกินพี่น้องบัดนี้เนาะ
สองเทื่อแล้วสายไฟขาด เออ บ่ต้องว่าม้างเอาไป ดึงสายไฟขาด ธรรมดาแล้ว สุกแล้ว เหลือเบิ่งผักกูจัก ต้องนิ่งๆ
ดองเอาชิ้นโง่มาเช้านี่โง่พอกันมา ก็คือเดียว ย่าน
ตำแจ่วพี่น้อง บัดนี้ใส่หมากเผ็ด ผักบั่ว ผักหอม เกลือ แป้งนัวเนาะ
เอ้า ตำไหม พอมันมากอะ สั่งมาเลย ชิ้นโง่เขาฆ่าแต่ดึกแต่เช้าแจ้งแล้วก็ดองไปเอา เฮ้ย เราจะกินละมื้อละ เดี๋ยว เดี๋ยว เปิดเช้าอยู่กิน
โอ้ย บุญ
มาแล้ว บางมื้อ
แล้วเรียบร้อยพี่น้อง มา มา
2 ล้าน เขาจับเร็ว แค่ยามันพันยังมีนะ